ทำนางงามมา ยี่สิบ ปี ไม่เคยปรับนางงามเลยสักบาทเดียว นอกจากมีปัญหาคือให้ยุติและไม่ให้รางวัลต่อจบ แต่ไม่เคยไปเอาเงินที่บ้านนางงามมาเป็นเงินเราเด็ดขาด
โดยคุณผู้ชมคะจากคลิปเมื่อสักครู่นะคะก็คือทางด้านของบอสณวัฒน์ อิสรไกรศีลค่ะได้มีการออกมาไลฟ์สดนะคะก่อนที่จะมีข่าวประกาศยุติตำแหน่งของมิสเรเชลนะคะมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองค่ะโดยก็คือนะคะบางช่วงบางตอนในไลฟ์สดเองทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะก็ได้มีการเผยเอาไว้บอกว่าทำนางงามมา ยี่สิบ ปีไม่เคยปรับนางงามเลยสักบาทเดียวนะคะนอกจากมีปัญหาคือให้ยุติและไม่ให้รางวัลต่อแต่ไม่เคยไปเอาเงินที่บ้านนางงามมาเป็นเงินเราเด็ดขาดนั่นเองคุณผู้ชมซึ่งหลังจากที่ไลฟ์สดดังกล่าวนี้ของบอสณวัฒน์ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วก็ทำเอาแฟนนางงามนะคะแห่เดากันสนั่นที่ทางด้านของบอสณวัฒน์นะคะพูดแบบนี้เนี่ยจะหมายถึงใครซึ่งหลังจากที่มีการออกมาประกาศอย่างชัดเจนแล้วนะคะว่าตอนนี้มีการเพิกถอนยุติตำแหน่งนะคะของมิสเรเชลมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ก็ทำเอาหลายต่อหลายคนเนี่ยถึงขั้นเอออและก็คาดเดากันว่านะคะสิ่งที่บอสณวัฒน์สื่อเนี่ยน่าจะหมายถึงเรเชลหรือเปล่านั่นเองคุณผู้ชมอะยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปย้อนฟังคำพูดของบอสณวัฒน์ที่มีการออกมาไลฟ์สดนะคะก่อนประกาศยุติตำแหน่งของมิสเรเชลกันค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทำนางงามมา ยี่สิบ ปี ไม่เคยปรับนางงามเลยสักบาทเดียว นอกจากมีปัญหาคือให้ยุติและไม่ให้รางวัลต่อจบ แต่ไม่เคยไปเอาเงินที่บ้านนางงามมาเป็นเงินเราเด็ดขาด เพราะว่าอย่างมากสุดก็คือไม่ทำงานมึงก็ออกไปจบ <laughs> โอเคไหมจบ มากสุดๆก็คือห้ามใช้ตำแหน่ง ห้ามใช้ไทเทิลจบ อะไรที่ยังต้องชำระยุติทุกอย่างจบ เพราะถือว่าเธอไม่ทำงานเธอก็ไม่ต้องมารับตังค์ก็จบ ไม่เคยที่จะไปเรียก เอ๊ะจะต้องเป็นคนแบบไหนถึงกล้าเรียกเงิน
ครับ
เนาะ
ใช่
เออสมมุติอาเนียกราเซียเงี้ยมิสแกรนด์อินเตอร์เงี้ยมันเกเรเอาเราก็แค่หยุดมันก็คือจบอาเนียกราเซียเธอต้องเอามาห้าล้านสิบล้านอะไรอย่างเงี้ยมันตลกอะเออมันไม่ได้อะมันทำไม่ได้อะมันทำไม่ได้อะทำแล้วมันจะรวยเหรอมันไม่รวยหรอกนะเงินเล็กเงินน้อยเอาไปทำไม อืม เงินที่เอามาจากความทุกข์คนอื่นเงินที่เอามาจากการที่เขาลำบากยากเย็นแสนเข็ญ นะฮะอุ้ยมีเรื่องอย่างเยอะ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  เยอะเยอะนี่มีเยอะนะในสังคมใบนี้